เห็ดอะไรครับเนี่ย ผึ้งเลย ผึ้งหวานหรือเปล่าแต่มันเน่าแล้วครับ มันแก่ขึ้นราแล้ว เห็ดก่อแดงครับ ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาหาเห็ดที่ป่ากาบเชิงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็ดเลยครับ <laughs> ไม่มีเห็ดเลยครับ เลยพาแวะมาเก็บหน่อไม้ครับผม ไม่รู้ว่าจะยังมีหน่อไม้เหลืออยู่หรือเปล่าครับ ไปดูกันครับว่าเราจะได้หน่อไม้กันหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลยครับ เห็ดป่ากาบเชิงปีนี้ครับ โซนที่พวกผมหาครับ ฝั่งทิศตะวัน ฝั่งทิศตะวันออกเขื่อนตะเกาครับ ปีนี้แบบยังไม่ค่อยออกเลยครับ ยังไม่ออกเลยครับ ไม่รู้เป็นไรครับ ก็มามาดูบ่อยอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ออกครับ ปกติเดือนกันยานี้ได้เก็บแล้วครับ แต่ปีนี้เดือนกันยาแล้วก็ยังไม่มีวี่แววเลยครับ ใครมาเอาหน่อไม้ช่วงนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ แต่มันจะก็จะเป็นหน่อหน่อไม่ค่อยใหญ่ครับ หน่อแขนงที่มันออกออกมาจากหน่ออีกทีหนึ่ง ออกมาจากหน่อที่เขาตัดอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ แต่ก็ยังสวยๆอยู่ครับ หน่อใหญ่เขาก็ตัดไปหลายรอบแล้วครับ แล้วมันก็เป็นแขนงของหน่ออีกทีหนึ่งครับ แต่ก็ยังสวยๆอยู่ครับผม หน่อใหญ่แบบนี้ก็เหลือบ้างครับ แต่นี่เหมือนก็ยาวเกินแล้วสำหรับผมนะ <laughs> คนอื่นเขาเอานะครับ ขนาดนี้ ถ้าผมขนาดนี้แล้วเก็บไว้ให้มันเป็นต้นครับ จะได้มีต้นออกหน่อปีต่อไปครับ หน่อขนาดนี้ครับกำลังแซ่บเลยครับ หน่อใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับหน่อแขนงน้อยๆอย่างนี้ออกมาเยอะเลยครับ เขาตัดหน่อใหญ่ไปครับ มันก็ออกมาจากหน่ออีกทีหนึ่งครับ ช่วงนี้ใครมาหาหน่อไม้ก็ยังมีอีกนะครับ นี่ครับหน่อใหญ่ที่ก็ตัดไปครับ แล้วมันก็จะออกแขนงเล็กๆอย่างนี้มาครับ แต่อันนี้มันก็เล็กเกินครับ นี่อันนี้ใหญ่หน่อยครับผม นี่ครับตรงนี้หน่อแหนงเยอะนะครับหน่อแขนงน้อยๆครับ นี่หักให้ดูครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่เอาหมดครับ <laughs> ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่โหได้ ได้หน่อขนาดนี้สุดยอดแล้วครับ แต่นี่มันเป็นหน้าหน่อไม้ครับก็เลย ปกติก็ไม่เอาครับนี่ตัดให้ดูครับว่าหน่อแขนงแบบนี้มันเยอะครับ นี่ นี่ครับแขนงแบบนี้ครับถ้าเป็นหน้าร้อนนี่โอ้โหได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ นี่ครับได้ประมาณขนาดนี้ก็ดีแล้วครับ แต่อันนี้หน่อหน้านี้ครับมันเยอะครับเขาก็เลยเอาแต่อันใหญ่ครับ ตรงนี้ยังมีหน่อใหญ่ๆอยู่ครับ แต่รกหน่อยครับโอ้ นี่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหน่อครับหน่อใหญ่ๆ ครับตอนนี้ก็ไม่ไม่เน้นหน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับเน้นเต็มตะกร้าก่อนครับ โอ้มีดก็พังแล้วครับ โอ้เกือบเต็มแล้วครับ ก่อนนี้หลายหน่อเลยครับ ยาวไปเออ น่าจะยาวไปแล้ว สรุปวันนี้นะครับก็ได้หน่อไม้ครับเกือบหนึ่งตะกร้าครับ ถ้าจะเอาให้เต็มก็ได้ครับ แต่พอแล้วครับ <laughs> หนักแล้วครับ มาคนเดียวด้วยครับ มาคนเดียวก็ขี่รถซัดทั่วป่าเลยครับ ครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้ฝนตกส่งท้ายด้วยครับ